สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ชื่อใหม่แล้วเด้อพี่น้อง เปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วเป็นชื่อบ่าวโทนทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เพิ่มคำว่าบ่าวโทนเข้าไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้ได้ 90,000 ซับนะครับ ตั้งใจไว้ว่าถ้าได้ 90,000 ซับสิเพิ่มชื่อบ่าวโทนเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็ได้ 90,000 แล้วนะครับ พี่น้อง ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สำหรับค่ำนี้ครับพี่น้อง บรรยากาศค่ำๆ ครับ นี่ ค่ำนี้มีมาลัยนะครับพี่น้อง มีมาลัยจากแม่ FC โปแลนด์นะครับ <coughs> แม่ FC โปแลนด์นะครับ เพิ่นได้บนกล่าวไว้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับว่า ถ้าเกิดลูกชายเพิ่นสอบติดนะครับ กะสิมีมาลัยให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วก็มีมาลัยให้ทีมหลังบ้านพร้อมกับค่าอาหารน้องๆ นะครับ โอ้ย ปวดเห็นบ่ อ๋อ จากแม่ FC โปแลนด์นะครับ คนละ 200 บาทนะครับ ทีมหลังบ้าน ปู นี่
เอ้ ลีลา ลีลา
FC โปแลนด์
โอ้ย
รับด้วย ดีมีแฮง
เจ้าเชื่อบ่
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เวลาข่อยย่างไปหาเจ้า เจ้าโชคดีประจำแม่นบ่
คือ
ข่อยบ่ฮู้เด้
คือแม่ FC โปแลนด์นี่เพิ่นเป็นคนกันทรม เป็นคนกันทรม แต่ว่าได้ไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศโปแลนด์นะ
กันทรม
เป็นคนอำเภอกันทรารมย์นะครับ
ศรีสะเกษบ้าน
ศรีสะเกษบ้านเฮา แล้วก็ของป้านางกับลุงเดียสองคนนะครับ
จ้า
ก็เป็น 400 แล้วก็ค่าอาหารน้องๆ สี่ขาอีก น้านางเอาไป 400 นะครับ เพราะว่าเพิ่นให้มา 1,000 ของโทนเดี๋ยวสิเก็บไว้ค่าอาหารกระต่าย อาหารแมว อาหารแพะนะ 600
ให้ 1,000
ให้น้านาง 400 ของค่าอาหารสี่ขาสามโต้นี่
ขอบคุณค่ะ บ่มีทอน
ไม่มีทอนเพราะว่ามัน 800 เอาไป
คือฉันได้ 800 เหรอ
ก็ค่าอาหารน้องๆ 400 แล้วก็
ต่างหาก
มาลัยคนละ 200 กับน้าเดียไง อีก 400
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เออ
ขอบคุณแม่ยังก่อน
แม่ FC โปแลนด์
แม่ FC โปแลนด์นะคะ
อันนี้ของป้าวัน 200 ป้าวันไม่อยู่ ป้าวันอยู่ไหน
เด็กก็ได้อิ่ม
นี่
ได้อิ่มแน่ๆ เลย โอ้ย ดีใจได้ เจ้ายิ้มเลยเนาะ <laughs> เขาบอกเอาบังบ่ได้แจ้งข่อยเด้ พ่อใหญ่เอก ข่อยย่างไปหาเจ้า
คือบ่ทันได้บอกไผนะครับ ว่ามีมาลัย เพราะว่าแม่เพิ่นก็โอนมาเมื่อคืนนะครับ มื้อเช้าก็บ่ทันได้มอบ เพราะว่าปู่บ่เห็นปู่นะครับ มื้อเช้าก็เลยมามอบยามมื้อแลงดีกว่า บรรยากาศดี ยามมื้อเช้าแดดร้อน ยามมื้อแลงบรรยากาศดีนะครับ
แล้วมีแฮง
โด โดเบิ่งโดเพื่อ เบิ่งโดเพื่อ
โดเพื่อปู่ เดี๋ยวไปหยอกปู่ เอ้ย เฮ็ดหน้าคือคนแน่ บักโดมันสิเป็นคน บางทีมันแนมข่อย มันคือคน คือคนหลายจนข่อยย้าน ข่อยบ่กล้าให้มันเด้ เพราะมันคือคนแฮง
เบิ่ง เบิ่ง ขี้ดื้อน้อย บ่เล่นได้ขี้ดิน เกือกขี้ตม
มีแฮงเติบเนาะ เป็นน้ำทิพย์สะดวกสโลมใจให้กับทีมหลังบ้านนะคะ
นี่ครับ พี่น้องก็ขอบคุณแม่ FC จากโปแลนด์นะครับ ก็ขอให้โชคให้หมาน เฮงๆ ปังๆ ตลอดไปเด้อครับ คุณแม่ก็ขอให้ลูกให้หลานได้ดิบได้ดีสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ อ่ะ ก็เป็นอานิสงส์นะครับ จากน้องอุ๋งอิ๋งอีกแล้วนะครับ ที่มาถึงทีมหลังบ้านแล้วก็มาถึงน้องๆ สัตว์เลี้ยงของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ได้มีอาหาร มีขนมกินนะครับ ก็คืออาหารกระต่ายนะครับ หลักๆ ก็สิมีอาหารเม็ดนะครับ มีหญ้าแห้งนะครับ ที่ต้องซื้อต้องสั่ง แล้วก็สิมีผักสด อย่างเช่น ใบกะเพรากับแครอทนะครับ ที่เราต้องซื้อนะครับ ส่วนแพะนะครับ ก็สิมีอาหารเม็ดนะครับ ซื้อเป็นกระสอบกับฟางแห้งนะครับ แล้วก็อาหารแมวก็สิมีอาหารเม็ดนะครับ เทื่อละสองยี่ห้อ แล้วก็มีขนมแมวเลียนะครับ มีอาหารเปียกนะครับสำหรับแมว นี่คืออาหารของน้องๆ นะครับ ที่บ่าวโทนต้องไปจัดซื้อมาให้นะครับ ส่วนที่ให้ป้านางไปก็คือเป็นอาหารของดุกดิก ดีดี บุญรอดนะครับ แล้วก็โดนะครับ อันนี้ก็ซื้อ ส่วนใหญ่ก็สิเป็นอาหารสดมาต้มนะครับ พวกเครื่องในไก่หรือว่าพวกเศษเนื้อจังซี่นะครับ มาต้มไว้เอาน้ำจานข้าวให้เพิ่นกินสลับกันกับอาหารเม็ดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ได้รับอานิสงส์จากแม่ FC หลายๆ คนนะครับ อย่างแม่เอปาจีนนะครับ
ขึ้นโนบุต้าเขาว่า
ก็มีคุณแม่ FC อีกสองสามท่านนะครับ ที่โอนค่าอาหารน้องๆ ประจำนะครับ เดือนละ 200 เดือนละ 300 ก็สิมีแม่เอปาจีนอีกหนึ่งท่านนะครับ เดือนละ 1,000 บาทนะครับ ที่โอนมาให้เป็นค่าอาหารน้องๆ เนาะครับเนาะ ทางทีมงานหลังบ้านก็คอยดูแลน้องๆ นะครับ พร้อมกับอาหารการกินบ่ให้ขาดนะครับ พี่น้อง ความเป็นอยู่ก็จะดีขึ้นนะครับ มีสุขภาพกายดี สุขภาพใจดีนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิพาออกไปหาตูหลูนะครับ พี่น้อง บรรยากาศดีๆ แบบนี้นะครับ คือถ่ายคลิปมอบมาลัยให้ทีมหลังบ้านนะครับ ป้าวันไปอยู่ไสนะครับ เดี๋ยวไปนำหาป้าวันนะครับ
ใครมา ใครมา
มาลัยจากแม่ FC โปแลนด์ คนละ 200 บาท
ขอบคุณแม่ FC โปแลนด์นะคะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้มาเท่าใดก็ให้คืนไปเป็นร้อยเท่าพันเท่า สุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางไปไสมาไสแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อค่ะ
ครับผม มอบเรียบร้อยนะครับ สำหรับมาลัยทีมหลังบ้านเนาะพี่น้องเนาะ กับมาลัยค่าอาหารน้องๆ นะครับ สำหรับแม่ FC โปแลนด์นะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังแรงใจหน่อยเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ